สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว วันนี้เมื่อเวลา 15 นาฬิกา ณ วัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ บทโพชฌังคปริตร และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว โดยมีพระพรหมวชิรโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ข้าราชการตุลาการ ทหารตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทุกหมู่เหล่า และประชาชนเข้าร่วมพิธี ในการนี้เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงมีต่อประสงค์นิกรชาวไทย จังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้ร่วมกับคณะสงฆ์และผู้นำศาสนาทุกศาสนาในพื้นที่จังหวัด จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีขอพรตามหลักของแต่ละศาสนา เพื่อถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา จะมีพิธีหรือกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมเป็นพิเศษ นอกเหนือจากการประกาศของมหาเถรสมาคม เช่น ถวายภัตตาหารเพล พิธีปล่อยปลา ปล่อยสัตว์ เชิญชวนประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรและบริจาคโลหิตเป็นต้น ซึ่งพิธีดังกล่าวชาวพุทธเชื่อกันว่าเป็นการปฏิบัติบูชา ที่นอกจากจะเป็นพุทธานุสติแล้วยังสามารถช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้น เป็นการเสริมชะตาให้ยืนยาวเป็นมงคลในชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง และมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสืบไป ทั้งนี้ในเวลา 17 นาฬิกาของวันนี้ จังหวัดร้อยเอ็ดจะประกอบพิธีถวายน้ำปานะแด่พระสงฆ์ 36 รูป ที่จำวัดศึกษาและปฏิบัติธรรม ณ วัดวิมลนิวาส ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ในโครงการบรรพชาอุปสมบท เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ต่อกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำส่วนราชการและพุทธศาสนิกชน ถวายภัตตาหารเช้าพระสงฆ์โครงการบรรพชาอุปสมบท ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากอาการประชวร วันนี้เมื่อเวลา 8 นาฬิกา ณ วัดวิมลนิวาส ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดทั้ง 3 ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและประชาชน ร่วมกันทำบุญถวายภัตตาหารเช้า แด่พระสงฆ์ในโครงการบรรพชาอุปสมบท โดยร้อยรวมพลังแห่งความจงรักภักดี และความรักของพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ตั้งใจปฏิบัติบูชา บำเพ็ญกุศลน้อมถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน สำหรับโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ของจังหวัดร้อยเอ็ด มีผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทจำนวนทั้งสิ้น 106 รูป และได้แยกจำวัดเพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรม ณ วัดบึงพระลานชัย 37 รูป วัดวิมลนิวาส 36 รูป และวัดป่าทรงธรรม 33 รูป ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทจะเข้าปฏิบัติธรรมและศึกษาพระธรรมวินัยตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาตามหลักสูตรที่กำหนด รวมเวลา 15 วัน ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 23 มกราคม พุทธศักราช 2566 พุทธศาสนิกชนสามารถร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้า ถวายภัตตาหารเพลถวายน้ำปานะ ตลอดจนประกอบศาสนกิจ ถวายพระกุศล ถวายพระพรโดยพร้อมเพรียงกัน ตลอดระยะเวลาการจัดโครงการ เพื่อให้เกิดอานิสงส์จากการรวมความศรัทธา และความจงรักภักดี ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา
สุรารุณังลังเมตังมุเสกวินาทิตวามุนิโต
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติ
จังพุทธาปัจจายโน
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยาสีลังวิโสทะเย
วิปัตติปฏิภาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสร
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
วิวันสาติตังติโกระเสมา ดานาปิธัมม อายุยาตวาพลังวันนังสุ
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดออกตรวจสถานบริการเพื่อต่ออายุใบอนุญาตตั้งสถานบริการประจำปี 2566 วันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.นายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานออกตรวจสถานบริการและเป็นประธานประชุมพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการดำเนินการตามพระราชบัญญัติสถานบริการพุทธศักราช 2509 จังหวัดร้อยเอ็ดการต่ออายุใบอนุญาตสถานบริการประจำปี 2566 โดยมีคณะกรรมการกลั่นกรองจังหวัดร้อยเอ็ดออกตรวจสถานบริการและร่วมประชุมพิจารณาการต่ออายุใบอนุญาตสถานบริการประจำปี 2566 จังหวัดร้อยเอ็ดได้รับคำร้องขอต่ออายุใบอนุญาตให้ตั้งสถานบริการประจำปี 2566 ตามพระราชบัญญัติสถานบริการพุทธศักราช 2509 จากอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจำนวน 5 แห่งประกอบด้วยตะวันแดงศาสตร์แสงทองโรงเบียร์ร้อยเอ็ดพาวิลเลียนไหมทองอาบอบนวดแอนซาวน่าและสปาน้ำเพชรคอฟฟี่ช็อปและตำนานคนอีสานทั้งนี้ผู้ขอต่ออายุใบอนุญาตให้ตั้งสถานบริการประจำปี 2566 ทั้ง 5 รายเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตให้ตั้งสถานบริการตามมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติสถานบริการพุทธศักราช 2509 ประจำปี 2565 โดยมีคุณสมบัติตามมาตรา 6 อาคารหรือสถานที่ขอต่ออายุใบอนุญาตทุกแห่งเป็นไปตามมาตรา 7 และมาตรา 8 และไม่ปรากฏสถานบริการถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตในรอบปี 2565 ดังนั้นเพื่อให้การขอต่ออายุใบอนุญาตให้ตั้งสถานบริการประจำปี 2566 เป็นไปตามพระราชบัญญัติสถานบริการพุทธศักราช 2509 คณะกรรมการกลั่นกรองจังหวัดร้อยเอ็ดได้ร่วมลงพื้นที่ออกตรวจสถานบริการทั้ง 5 แห่งและประชุมพิจารณาการต่ออายุใบอนุญาตตั้งสถานบริการประจำปี 2566 ต่อไปขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ